บ้านหรูสุดพิเศษ บนที่ดิน 178.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 500 ตารางเมตร ที่เจ้าของบ้านให้ราคาพิเศษเฉพาะดีแกรนด์เฮาส์เท่านั้นที่ 37.9 ล้านบาทครับ บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจของเจ้าของบ้านที่ดูแลการสร้างเองทุกขั้นตอนเลยครับ คัดสรรวัสดุด้วยตัวเองทำให้มั่นใจได้ทั้งคุณภาพและรายละเอียดที่พิถีพิถัน ตัวบ้านใช้อิฐมวลเบา ส่วนห้องครัวใช้อิฐมอญแดงครับ และเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ฟังก์ชันครบครัน ห้องนั่งเล่นเปิดวิวสวนพร้อมน้ำตก ห้องครัวท็อปหินพรีเมียม เชื่อมกับห้องทานข้าวและระเบียง เหมาะสำหรับจัดบาร์บีคิวหรือต้อนรับแขก พร้อมห้องอเนกประสงค์ที่ปรับเป็น home theater หรือห้องเล่นเกมได้ตามต้องการ ห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้อง Master Bedroom บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอน ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวเลยครับ รวมทั้งหมด 7 ห้องน้ำ พร้อมห้องทำงาน ห้องพระ ห้องแม่บ้าน และห้องซักรีด ครบทุกการใช้งานจริง ๆ ครับ ภายนอกเจ้าของจัดวางสวนเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยง พร้อมบ่อปลาคาร์ฟที่มีน้ำตกจำลอง ให้บรรยากาศผ่อนคลาย และยังรองรับที่จอดรถได้มากถึง 5 คัน พร้อมลงเสาเข็มไว้อย่างเรียบร้อยครับ บ้านหันหน้าทางทิศตะวันออก เย็นสบายตามหลักฮวงจุ้ย ค่าส่วนกลางปีละ 37,000 บาท คิดเป็นตารางวาละ 17.5 บาทเท่านั้น ทำเลโดดเด่น เดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่ราชพฤกษ์ ใกล้ห้างเดอะเซอร์เคิล ฟู้ดวิลล่า เซ็นทรัลเวสต์วิล และเซ็นทรัลปิ่นเกล้า รายล้อมด้วยโรงเรียนชั้นนำ เช่นโรงเรียนอนุบาลเดลล่า โรงเรียนเซนต์คาเบรียล โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียน SISB สิงคโปร์ และโรงเรียนเคนซิงตันเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น ใกล้โรงพยาบาลหลักทั้งโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลเจ้าพระยาครับ และทั้งหมดนี้คือบ้านหรูที่เจ้าของสร้างเอง ใส่ใจทุก detail เก็บรายละเอียดทุกมุมจริงๆครับ ขายเพียง 37.9 ล้านบาทเท่านั้น หากคุณกำลังมองหาบ้านหรูบนทำเลเยี่ยม บ้านหลังนี้คือคำตอบเลยครับ หากใครสนใจบ้านหลังนี้สามารถทักมาที่เพจดีแกรนด์เฮาส์ได้เลยครับ